นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา
ที่มาก็คือครบรอบ 30 ปีแกรมมี่บ้านของเราอยู่ด้วยกันมา 30 ปี ครบรอบเราก็เลยหาอะไรเล่นสนุกๆเพื่อที่จะทำให้แฟนเพลงของเรามีความสุขกัน พวกเราเป็นพลังของตัวเล็กๆๆๆแล้วก็ส่งยื่นไปพร้อมๆกันให้กับเจ้านายของเราก็คือคนดูหรือแฟนๆของเราทุกคนเพิ่งผ่าน 25 ปีของแบบเบิร์ดไปคราวนี้มา 30 ปีของแกรมมี่ทุกคนก็พร้อมใจกันครับต่างคนต่างมีเพลงในใจกันมาที่จะมาร้องให้แฟนๆได้ฟังกันเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดก็เลยชวนน้องๆมารวมกันมาร้องกันทำทั้งอัลบั้มและที่สำคัญมีคอนเสิร์ตด้วย
ก็สำหรับดานะคะ
<laughs>
จริงๆแล้วรู้สึกว่าการทำงานกับพี่เบิร์ดนะคะ สิ่งหนึ่งที่สอนให้ดาได้รับรู้เลยก็คือการทำงานที่มันแบบนี่คือการทำงานของจริงอะค่ะ มันเหมือนเป็น
มันหนักใช่ไหมน้อง
มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือคอนเสิร์ตคุณภาพหนึ่งอันที่กว่าจะเป็นชิ้นหนึ่งให้คนดูได้เติมเต็มแล้วก็รู้สึกไปกับคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่ง่ายเลยใช่
มันไม่ง่ายรายละเอียดเยอะ
สำหรับการเลือกเพลงนะคะ จริงๆแล้วเราก็หมกมุ่นกันอยู่ในห้องประชุมกับคุณบุส
คุณบุ ซซ่าครับ
<laughs> พี่เล็กนะคะ พี่เล็กบุษบาของเราว่าเฮ้ยร้องเพลงกันมาเยอะแล้วพอสมควรดาก็บอกว่าเฮ้ยไม่รู้อ่ะดาต้องร้องเพลงพี่เบิร์ดด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วดาเลยคิดถึงเพลงอย่าทำให้ฟ้าผิดหวังกับมีแต่คิดถึง
มีแต่คิดถึง
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึง
จากวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง
นึกที่ไรก็ยิ้มทุกที
ถามถึงความรู้สึกของนิวจิ๋วที่ได้มาร่วมงานกับพี่เบิร์ดจะบอกว่ามันคือของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่ฟ้าส่งมาให้นิวจิ๋วได้มีโอกาส
เย้
<laughs> วันแรกที่ได้ทราบข่าวว่าพี่เล็กบุษบาให้โอกาสนิวจิ๋วร้องเพลงกับพี่เบิร์ดมันคือสุดยอดมากค่ะดีใจมากค่ะ
จะบอกว่าตื่นเต้นทุกครั้งขนาดนั่งเนี่ย บรรยากาศสดใหม่ตลอด น้องยังมีความเขินพี่เบิร์ดนิด
<laughs> บรรยากาศสดใหม่ตลอดครับท่านผู้ชมครับ
ในโปรเจกต์นี้ร้องเพลง เพลงพิเศษก็จะเป็นเพลงฝุ่นนะคะที่ร้องกับพี่เบิร์ด
ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหมเธอยังอยู่ในหัวใจ
ในหัวใจ
ของฉัน คนตานอนทุกคืนยังฝัน ยังเห็นว่าเรา
รักกัน
จริงๆเราว่ามันมาไกลกว่าที่เคยตั้งใจไว้ค่ะแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราได้ใกล้ชิดกับแกรมมี่มากที่สุดก็คือการที่ได้ร้องเพลงพี่เบิร์ดเพราะเรารู้สึกว่าพี่เบิร์ดเป็นสัญลักษณ์ของ GMM Grammy นะคะไม่ว่ายุคไหนก็ยังเป็นโลโก้ จริงๆถ้าบอกว่าต้องร้องเพลงกับพี่เบิร์ดเนี่ยก็ค่อนข้างกดดันนะคะสำหรับตัวลุลาเองคนแรกที่ร้องอัดอยู่ในห้องอัดอะแล้ว sound engineer คุณอองเนี่ยเขาเอา sound พี่เบิร์ดกับ sound หนูมาคู่กันโดยที่ไม่มีดนตรีเลยอะ หนูรู้สึกแบบ ส่วนเพลงที่ได้ร้องเนี่ยด้วยความที่โจทย์ได้มาว่าเราเป็นดอกเดซี่ไงก็รู้สึกว่ามันใช่เลย เพลงก็จะแบบคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอเป็นแบบจังหวะโยกโยกอย่างเงี้ย
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน คิดถึง คอยเธอกลับมา
ก็ครั้งที่แล้วที่ร่วมงานกับพี่เบิร์ดในแบบเบิร์ดเบิร์ดใช่ไหมคะก็ชมก็อยู่ใน part ตอนนั้นเป็นละครเวทีเป็นอโรคา ก็ดีใจค่ะที่ได้กลับมาทำงานกับพี่เบิร์ดอีกครั้งนะคะพอรับ brief แล้วก็อุ้ยตายแล้วจริงเหรออะไรเงี้ยแล้วก็คือแต่ละคนก็ร้องดีกันหมดเลยอะแล้วยิ่งเราได้ฟังคนอื่นเขาร้องร้องร้องเสร็จปุ๊บตัดกลับมาเป็นเสียงเราคือมัน
ไม่ใช่
ก็นั่นแหละค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากทำอยู่ดี เพราะว่าอยากทำงานกับพี่เบิร์ดอยากได้มาเจอพี่เบิร์ดก็เลยไม่เป็นไรก็คือจะทำอะค่ะ
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคน
เมื่อฝนเป็นสาย
ไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ
นี่คือทำนองแห่งความหลัง
ขนนกกับดอกไม้ตอน Secret Garden โปรเจกต์ใหญ่ ฉลองครบรอบ 30 ปี GMM Grammy กับอัลบั้มที่รวมเพลงประทับใจไว้เต็มอัลบั้ม และที่สำคัญเตรียมพบกับคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้ ตอน Secret Garden คอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี ขนนกกับดอกไม้ ตอน Secret Garden